ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกสบาย ต้องสบาย ต้องผ่อนคลาย ทั้งร่างกายและจิตใจนะจ๊ะ ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดี ปรับท่านั่งให้ถูกส่วน จะได้ไม่ปวดไม่เมื่อยนะจ๊ะ แล้วก็ทิ้งทุกอย่างวางทุกสิ่ง รวมใจกลับเข้าไปสู่ภายใน อย่างง่ายๆ อย่างสบายๆ ให้ใจไปหยุดนิ่งๆ นุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือนะจ๊ะ หรือจำง่ายๆว่าอยู่บริเวณกลางท้อง ในระดับที่เรามั่นใจว่าเหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือ รวมใจกลับเข้าไปสู่ภายใน อย่างง่ายๆ อย่างสบายๆ ทำใจให้ใสๆ ใจเย็นๆนะจ๊ะ ให้ใจใสๆ ใจเย็นๆ ให้นึกถึงบุญ ทุกบุญที่เราทำผ่านมาเนี่ย ได้เริ่มต้นจากบุญที่ เรานึกเมื่อไหร่ก็ปลื้ม ให้นึกถึงบุญนั้นก่อนอย่างง่ายๆ ใจจะได้ชุ่มชุ่ม ใจจะได้ใสใส และบุญที่เรานึก ที่ทำให้เราปลื้มนี่ก็จะไปดึงดูด บุญต่างๆที่ เราทำผ่านมา ทั้งในอดีตชาติและก็ปัจจุบันชาตินี้ ไม่ว่าบุญเล็กบุญน้อย บุญปานกลางบุญใหญ่ บุญอะไรก็แล้วแต่ ทั้งที่เราทำทางโลก และในทางธรรม ในพระพุทธศาสนาเนี่ย จะมารวมเป็นดวงบุญใสๆ ที่อยู่ในศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด จะเป็นดวงบุญใสๆ กลมครอบตัวเหมือนดวงแก้ว แต่ว่าใส บริสุทธิ์ ประดุจเพชรลูกที่เจียระไนแล้วไม่มีตำหนิเลย โตขนาดไหนก็ได้ อย่างเล็กก็ขนาด ดวงดาวในอากาศ อย่างกลางก็ขนาดพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญ อย่างใหญ่ก็ขนาดพระอาทิตย์ยามเที่ยงวันนะจ๊ะ ดวงบุญจะใสๆ แล้วก็บางทีใหญ่กว่านั้นนะจ๊ะ และแต่บุญที่เราได้สั่งสมมาเนี่ย จะเป็นดวงใสๆ อย่างน้อยเหมือนน้ำใสๆ หรือเหมือนก้อนน้ำแข็งใสๆ หรือเหมือนกระจกใสๆ อย่างน้อยก็อย่างนี้นะจ๊ะ จะใส บริสุทธิ์ แล้วก็จะสว่าง จะสว่างเหมือนพระอาทิตย์ยามเที่ยงวัน แต่ใจเรานิ่งน้อยก็จะ สว่างเหมือนฟ้าสางๆพอนิ่งมากขึ้นก็สว่างเพิ่มขึ้น จนถึงความสว่างเหมือนดวงอาทิตย์ ยามเที่ยงวัน หรือยิ่งกว่านี้นะจ๊ะ แต่ว่าไม่จ้าตาไม่แสบตา จะใสเย็นเหมือนแสงจันทร์ในคืนวันเพ็ญ คือมาพร้อมกับความสุขความสบายกายสบายใจ จะเป็นดวงบุญใสๆ ก็ให้เราค่อยๆประคอง ตรึกนึกถึงดวงใส แล้วก็เอาใจหยุดลงไปในกลางดวงใสๆ อย่างง่ายๆ อย่างเบาๆ อย่างผ่อนคลาย อย่างสบายๆ ให้ตรึกนึกไปอย่างนี้เรื่อยๆ พร้อมกับประคองใจให้หยุดนิ่ง ในบริกรรมภาวนา ในใจ เบาๆ โดยเสียงคำภาวนาเนี่ย ดังออกมาจากในกลางท้องของเรานะจ๊ะ ภาวนาว่า สัมมาอรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ทุกครั้งที่ภาวนาสัมมาอรหัง เราก็ต้องตรึกนึกถึงดวงใส เอาใจอยู่ในกลางดวงใสๆ อย่างเบาๆ เหมือนแตะแผ่วๆ ต้องเบาๆ ต้องสบายๆ ต้องผ่อนคลาย ต้องใจเย็นเย็น ประคองไปจนกว่าใจจะหยุดนิ่ง เมื่อใจหยุดนิ่งมันก็จะทิ้งคำภาวนาไปเอง คล้ายๆกับเราลืมภาวนา สัมมาอรหังไป หรือไม่อยากจะภาวนาสัมมาอรหังอีกต่อไป อยากหยุดใจนิ่งเฉยๆอย่างนี้นะจ๊ะ ก็ให้ประคองใจอย่างเนี้ยไปเรื่อยๆ อย่างสบายๆ ฝึกหยุดแรกเนี้ยให้ได้ซะก่อน ถ้า ใจหยุดแรกนี้ได้ หยุดต่อไปก็ง่าย ใจจะใสๆเย็นๆ หรือถ้าใครคุ้นเคยกับการนึกถึงภาพ องค์พระ เราก็ตรึกนึกถึงองค์พระ แทนดวงแก้วก็ได้นะจ๊ะ อย่างสบายสบาย นึกได้แค่ไหน ก็เอาแค่นั้นไปก่อน แต่ต้องสบาย ต้องผ่อนคลาย แล้วก็ต้องใจเย็นเย็น ถ้าคุ้นเคยอย่างนี้ก็ให้ทำอย่างนี้นะจ๊ะ แต่ถ้าใครชอบ หยุดใจนิ่งเฉยๆ ไม่อยากจะนึกนิมิตอะไรเนี่ย พอนึกแล้วมันตึง มันเกร็ง มันเครียด เราก็ไม่ต้องไปนึก ภาพอะไรทั้งสิ้น ให้ใจใสๆ แล้วก็ภาวนาไปเรื่อยๆ ให้ใจสบาย ให้ประคองใจกันไปอย่างเนี้ย ไปเรื่อยๆ ทำไปอย่างเนี้ยอย่างสบายๆ ให้ใจใสๆ ใจเย็นๆนะจ๊ะ ให้ใจใสๆ ใจเย็นๆ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ